เฒ่า
แม่นหยังล่ะคราวนี้
คือจั่งลูกมันออกนมแล้ว เป็นหยังเจ้าคือต้องเอาเครื่องแอลกอฮอล์ใส่นมอยู่ทุกคืนทุกคืน เป็นอิหยัง
เอ้า ข้อยก็เอาใส่ตั่วเนาะ ลูกเซานมแล้วข้อยก็สิให้เจ้าติเซานม
บ้าบ่
บ้าจั่งใด ก็ข้อยว่าบ่ให้เจ้ากิน เฒ่าแล้วให้เซาให้เซาเจ้าก็บ่ฟังจักเทื่อ ซุกหัวไว้ก็บ่ฟัง เอาตีนถีบไว้ก็บ่ฟัง
โอ้ย เจ้าคือเว้าแนวนั้น
เอ้า บ่ให้ข้อยว่าแนวนั้นให้ข้อยว่าแนวใดเฒ่า
โอ้ย ตั้งแต่ข้อยอยู่นำแม่ข้อยยังบ่ทันได้ออกนมอยู่ มาอยู่กับเจ้ายังสิให้ข้อยออกนม
อุ๊ย มันเฒ่าแล้วเดะเฒ่า มันพอออกแล้วเดะนมนั่น
เจ้าเป็นบ้าติ คิดได้จั่งใด โอ้ย
มันพอเซาแล้วล่ะเฒ่า แข้วมันเต็มปากแล้วมัน มันกัดนมข้อยมันเจ็บเฒ่า มันพอเซากินแล้วเดะ
โอ้ย ก็รู้อยู่ เจ้าก็บ่อยู่ต้นข้อยแหน่บ่ ตั้งแต่ข้อยอยู่กับแม่ข้อย ข้อยก็ยังอันนี้อยู่
บ่เหลือตนจั่งใดล่ะเฒ่า อันแข้วมันเต็มมันบ่ปานใดเด้อเฒ่า อันแข้วหว่องมันล็อกจั่งซี้นี่ติล่ะเฒ่า มันเจ็บ
โอ้ย
เจ้าก็สิบ่เหลือตนข้อยแหน่บ่
มันบ่แม่นแนว มันบ่แม่นแนว
บ่แม่นแนวจั่งใด
มันขึ้นอยู่กับผู้มักบ่มักได
เจ้านั่นล่ะมันบ่แม่นแนว
๋
มันพอเซาแล้วล่ะเฒ่า คันยามถ้าเจ้าบ่เซาข้อยก็ทาแม่มันจั่งซี้ล่ะซุมื้อนี้ล่ะ
เซาติ โอ้ ข้อยบ่ได้ว่าข้อยสิออกนมพอเม็ด แฮ่งกินแฮ่งเจริญเติบโต
โว้ย มันเบิดเจริญเติบโตแล้วล่ะเจ้าเฒ่านั้นมันมีแต่สิเฒ่าไปหน้ามันบ่เจริญเติบโตแล้ว
โอ้ย
มันเบิดวัยล่ะเจ้านั่น
เบิดไวได กำลังฟิต
โอ้
โอ้ย
ย สะพ้อแข้วบ่ทันเต็มปากดอกเนาะกำลังฟิต
โอ้ย เจ้าก็โพดแรงแท้เนาะ
โอ้ย
ก็บ่อยู่ต้นข้อยพอเม็ด
โอ้ย
โอ้ย เอ๊ะ จั่งเป็นคนแนวนี้
โอ้ย
ข้อยว่าอยู่ ลูกก็คือจั่งบ่กิน แล้วไปข้อยลองเบิ่ง โอ้ย ฮากไลอยู่เบิดมื้อเบิดคืนเอาโลด
แหม ข้อยว่าแต่เจ้าสะเอียเหล้า
อืม
ว่าแต่เจ้า อั่น กะแซเหล้า
บ่ได้กะแซเหล้า แท้แท้ถูกอันนั้นล่ะ ปานอิหยังเกาะ
เครือแอลกอฮอล์ <laughs>
เครือแอลกอฮอล์เจ้า แพ้ได้อีก